เลือกเลยนะคะ กี่แก้ว
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะคะ
จ้ะ
เธอทำไมจะมาเอาเหมือนฉัน
เอาไม่ไม่หวานนะ
อะไร
มัน
ไม่หวานนะคะ
ใช่จ้ะ
เอาไม่หวานแก้วหนึ่งหวานปกติ
ของผม
อันอันนี้อันนี้ถ่ายได้ไหม
แก้วหนึ่งนะคะ ถ่ายได้ค่ะ
ถ่ายไปโพสต์หน่อยนะ
ของผมของผมเอาไม่หวาน แล้วก็ขนมทางนี้
อันนี้เพจโซดังเติมมารับเครื่องดื่มด้านหน้านะคะ
โอเค
อันนี้แวะขนมด้านนี้ได้เลย
โอเคจ้ะอ่าเธอมาเอ้ยขนม
เป็นเบเกอรี่หรือซูชิก็ได้นะคะคุณลูกค้าเลือกได้เลยค่ะ
อืม
ถ้าเป็นซูชิได้เจ็ดคำ
เจ็ดคำ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ
ได้หนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่อง อ่า เอาอันนี้ดีกว่าไหมเจ็ดคำจะกินหมดไหมเนี่ย เอาอะไรตักครับ
เลือกไม่ถูกเลย
อ่า ฉันเอาชูชิดีกว่าเธอ
เออ ฉันจะเอาขนม
โอเคโอเคโอเค
เอาซูชิก็ได้ฉันจะเอาขนม
แต่ว่าเอาโทษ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 
ท่านเลือกได้เลย
เอาทำไม อันนี้ได้ใช่ไหม
เออเธอเอาขนมฉันเอาอันนี้ก็ได้
เออใช่เธอเอาอันนั้น
อันนี้ได้เจ็ดคำใช่ไหม ได้เจ็ดคำเขาบอกว่าได้เจ็ดคำ เธอเอาอะไรบ้างว้ายว้ายว้าย
เอาเลย
อะไรวะ อะไรอะไรเนี่ยยองยองเนี่ย
ไม่รู้ว่ะ ไม่เคยกิน
อ่ะกุ้งเนาะหนึ่งคำ
หนึ่ง
สองคำ เอาไหมทางโน้นอ่ะ
เอาเอา
เอาไหน
เอาที่มันเป็นครีมสลัดเยิ้มๆ
เอาเหรออัน
ก็เอาอันนี้
หมดหรือยังในนี้หมดหรือยัง อันนี้ไปลองเนาะเพราะฉันไม่เคยกิน
เออข้าวก่ำเหรอเธอ
ไม่รู้อะไรไม่รู้ดำๆมีแล้วอีกสี่ชิ้นฝั่งทางนี้เนาะ
ญี่ปุ่นก็มีข้าวก่ำเหรอ สาม
เอาเปิด
สี่
อันนี้ไหมอะไรเนี่ย
ไม่รู้
หมึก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 ลองดูลองดูเธอมันเป็นหมึก
ฉันชื่อ
อันนี้มันเป็นหมึกนะครับว้ายไม่ก็
อยากกินอะไร
เอานี้แล้วกันหนึ่งเออขาดอีกสามเอาไหน
อันน้ำขาวๆอ่ะ
น้ำขาวๆเหรอครับเอาน้ำขาวๆนะครับ เพื่อนอยากกินน้ำขาวๆครับอ้าว my god โอ้ย my god โอ้ยมันติดกันอ่ะโอ้ยมันติดกันเธอโอ้ยเธอมันติดกัน
เอาสองอันเลย
โอ้ยมันติดกันเธอ
เอาที่คีบ
เอาได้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 สองอันเนาะเพราะเราทำของเขาพังไปแล้ว
อืม ใช่
เราต้องรับผิดชอบในการกระทำของเราหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้น ลองไหมหมึกไหม
อืม เอากุ้งนี่ก็ได้เนี่ย
กลัวเนาะเอาเอากุ้ง
เอาไข่ไหมเธอ
เออเอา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 โอเคโอเค นี่เราก็จะลอง
ไข่
นี่ครับ ครบแล้วครับอุ้ยจานน้อยไปหรือเปล่าเนี่ย โอเค ครบแล้ว เอาอันนั้นมันอยู่ไหนอะ
จานทำไมต้องเป็นจาน
อันนั้นมันอยู่ไหน
อะไร
อันที่อันที่
นี่ไงตะเกียบซูชิวาซาบิ
โอเค โอเคโอเค โอเค อันนี้ใช่ไหมฮะ
น้ำจิ้ม เออ เอาวาซาบินำ
วาซาบิสองซอง เดี๋ยวเราค่อยมาเอาเครื่องดื่ม จะรอเครื่องดื่มไปเลยเหรอเธอ รอใช่ไหม มันรอไม่ได้อะเราได้แล้วครับ เราจะไปนั่งที่ของเราครับ โอเคครับ เราจะไปนั่งที่ของเราครับ นี่คือที่ของเราครับ อื้อฮือ